สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
กล้วยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อวอร์มเด็กกางเกงวอร์มเด็กนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานรวมญี่ปุ่นล็อต ไอ ที ยู เอส เอ ล็อต ไอ ที นะคะ สี่สิบห้า โล ราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะลูกค้าจ๋าจำนวนตัวเราประมาณการคร่าวๆอยู่ที่
จ้ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ตัว ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะ
ค่ะ
หกสิบ บาทค่ะ อ่ะ
สวยเอ่ย
ลูกค้าจ๋าเรียกได้ว่าเป็นงานน้องใหม่อีกแล้วนะคะสำหรับงานวอร์มตัวนี้
อันใหญ่ไปเลยค่ะ จ้า
ลูกค้าจ๋าเห็นของพร้อมกันเลยนะเปิดกระสอบพร้อมกัน
ทั่วประเทศ
ตัดริบบิ้นพร้อมกันค่ะ
อ่า
ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าด้านในจะเป็นเยี่ยงไรนะคะ
จะยังไงจะยังไงแต่ที่สำคัญคือ้มีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวลูกค้าจ๋า
ใช่แล ว ใช่ค่ะป๊า
ลูกค้าจ๋าหนึ่งกระสอบเท่านั้นนะคะ
ด ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าตัวแรกมาเป็น Adidas นะคะอุ้ยส้วย
อุ้ยไนกี ไม่ใช่เขาเป็นแบรนด์ล้วนเหรอพี่นางคะ
ไม่แน่เหมือนกัน
แบรนด์ล้วนไหมจับขึ้นมาก็คือแบรนด์กีฬามาเลยนะคะลูกค้าค่ะอันนี้ตัวนี้ไนกี
ใช่แล้ว ป๊าด ของกล้วยอะไรคะ
้ ไนกี้
อุ้ยของพี่ก็นายกีอุ้ยสวย
อุ้ย นี่เขาเป็นแบรนด์ล้วนบอบันนี้ลูกค้าค่ะ
เอ้า อันนี้เป็น เป็นวอร์มเนี่ยไนกี้
อีกแล้ว Adidas ค่ะ
อะไรคะ อีกแล้
Adidas น่าจะเป็นเด็กโตหน่อยๆ
ว ใช
เด็กโตรุ่น่ประถมแล้วรุ่นประถมแล้วนะคะลูกค้าค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้เลอขอบ
วิเราครบเหรอคะพี่นาง
อุ้ยสวยอ่ะลูกค้า
เอาไม่ใช่แบรนด์ล้วนจริงๆหรอลูกค้า
ใช่ไหม
Adidas ค่ะ
ใช่ไหมเอ่ย
Adidas หยิบตัวไหนมาก็เป็นแบรนด์หมดเลยเป็นแบรนด์หมดเลยลูกค้าค่ะ
ไนกี้ค่ะ ไนกี้ค่ะป๊าดลูกค้า อันนี้ของไม่ออกกล้องแต่ว่าเป็นไนกี้นะคะ
จ้ะ
ลูกค้าจ๋า ลูกค้าจ๋ามีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวนะคะ
ถูกต้องค่ะอันนี้ไนกี
ซี เอฟได้เลย้ป๊าดสวยอุ้ย Under
เอาไม่ใช่แบรนด์ล้วนจริงๆหรอแบรนด์ล้วนจริงๆนะนี่พี่นางค่ะ
ใช่ไหมใช่แบรนด์ล้วน คืออยากแบรนด์ทุกตัวเลยนะ
Under ค่ะที่หยิบมาก็คือสุ่มหยิบขึ้นมานะคะลูกค้าค่ะเป็นงานแบรนด์เลยเป็นแบรนด์กีฬาเลย้นะคะตั้งแต่เราหยิบมานะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล ว ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
วิแกป้า
เอาคือสวยแท้
พี่นางอะไรจ๊ะ
ป๊าด
หนูแค่ปะ
เฮเลเฮเลเฮเล
ฮึ เฮเล่
ไม่ใช่เฮเล่นะคะ
เฮเล่นะคะลูกค้าค่ะ
เอาแต่ว่าแบรนด์นะลูกค้า เอาไม่ใช่เขาเป็นแบรนด์ล้วนหรอ
ใช่ไหมพี่นางค่ะ
แต่สวย ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้ได้ทั้งเสื้อวอร์มได้ทั้งกางเกงวอร์มนะคะ
จ้ะ
ลูกค้าจ๋าอาจจะมีเป็นชุดมาหรือเปล่าอันนี้เราไม่แน่ใจแต่ว่า
ใช่ค่ะ
มีทั้งเสื้อมีทั้งกางเกง
เอ็นเอฟ แอล นะคะ
ป๊าดไนกี้ค่ะ
ป๊า
ไนกี้ค่ะ
พี่นางหนูว่าแบรนด์ล้วนแน่ๆเลยอ่ะ
พี่ก็ว่าแบรนด์ล้วนวิ Under
แบรนด์ล้วนไหม Under อีกแล้วอาดิดาสอ่านี่ก็อาดิดาส
วิอาดิดา ส อันนี้อาดิดาส
อันนี้ก็อาดิดาสนะคะ
อันนี้ Under
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแนะนำนะ มีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวนะคะ
อ๋อ
ลูกค้าจ๋า
อ่ะเป็นเป็นแบรนด์เป็นเน้นเน้นแบรนด์เน้นแบรนด์กีฬาเลยค่ะพี่นางค่ะอันนี้เฮอเล่
เน้นแบรนด์อ๋อป๊าด
เฮอเล่อีกแล้วป๊า
ใช่ค่ะ Under Adidas
บ ค่ะเฮอเล่ค่ะ
Under Adidas
พูม่าค่ะ
Nike ค่ะ
ค่ะ
ป๊า
มีครบทุกแบรนด์เลย
ดแบรนด์สวยๆยั่ว
เป็นแบรนด์กีฬาเลยลูกค้าค่ะ ต้นทุนเท่าไหร่นะคะพี่นาง
ๆหกสิบบาทจ้า
โอ้โห ต้นทุนหกสิบบาทไม่ต้องลุ้นเลย
วิ Under ไม่ต้องลุ้น
ไม่ต้องลุ้นว่าจะได้แบรนด์ไหม แบรนด์กี่ตัวไม่แบรนด์กี่ตัว
ใช่ค่ะ
อ่ะ เป็นงานแบรนด์กีฬากันเลยทีเดียวนะคะ
ป๊า ด ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจากกระสอบนี้กระสอบเดียวเท่านั้นหนึ่งหมื่นสองพันบาทวิ
ป๊า บ
Under อีกแล้ว
ของหนูเป็นของสโมสรเลยค่ะพี่นางค่ะ
อะไรจ๊ะ
บาร์เซโลนา
ปาร์
บราซา
ที่เป็นโบโลน่าไส้พริกไหม
บราซาก็มา พี่นาง
คนละโบโลน่า
อันนั้นโบโลนานี่บาร์เซโลนาค่ะพี่นางค่ะ
อ๋อ อ๋อหิวแหละ
พี่นางสั่งเซเว่นก่อนไหม
แต่ว่า
สั่งก่อนไหมคะ
วิ Under อีกแล้วค่ะกล้วยค่ะ
จ้า ของหนูไนกี้
เอา สวยอ่ะลูกค้า
ป้าเป็นแบรนด์ล้วน เป็นแบรนด์ล้วนลูกค้าค่ะ
ใช่แล้ว ป้า สวยๆวิอาดิดา
อาดิดาสอีกค่ะ
ส อาดิดาสอีกค่ะ
อาดิดาสอีกค่ะอ่า
ป๊าดลูกค้า
ถ้าอายุก็น่าจะตั้งแต่มีห้าอยู่นะ
ค่ะ
ห้าขวบ
ห้าขวบ
ห้าขวบน่าจะถึงประมาณสิบสามสิบสี่
ค่ะ ใช่ค่ะ
สิบสามสิบสี่ประมาณนี้เลยอ่ะรุ่นประถมแล้วกัน
วิแกปป้า
รุ่นอนุบาลถึงประถมแล้วกันลูกค้าค่ะประมาณนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์เด็กอย่างที่แจ้งเลยนะคะ ลูกค้าจ๋ามีตั้งแต่แบบว่าอนุบาลถึงเด็กโตนะคะ
จ้ะ ใช
ลูกค้าจ๋าแต่ทางนี้ทางนั้นขึ้นอยู่กับไซส์เด็กด้วยนะ
่ อ่า
เด็กบางคนอาจจะอนุบาลก็จริง แต่ตัวเขาอาจจะใหญ่นะคะลูกค้าจ๋าเพราะฉะนั้นลูกค้าอยู่ในนี้
ค่ะ อ่า ค่ะ
สวยมาก Adidas
ไซส์ประถมก็จริงนะคะ แต่บางตัวพี่นางใส่ได้นะคะลูกค้าค่ะ
ค่ะ เอาจริงค่ะลูกค้า
อ่า คุณทองนะคะ บอกว่าสวย สวยจริง
สวยค่ะ
สวยจริง เป็นงานแบรนด์ล้วนด้วย
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
เป็นงานแบรนด์ล้วนด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋า ซี เอฟ ได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋ามิกกี้
อุ๊ย อะไรเอ
ลูกค้ามิก่กี้ดิสนีย์ค่ะ
ย
ลูกค้าตัวนี้อุ้ยสวยลูกค้า
ค่ะ อุ๊ยตัวนี้อาดิดา
ป๊า
ส
ด
อ่ะไม่ต้องไปไหนเลย
อ่ะ
พูดแต่เรื่องแบรนด์แล้วกัน
ใช่ค่ะ
แบรนด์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 เลยค่ะ
อุ้ยอาดิดาส
ลูกค้าค่ะของหนูไนกี
ป๊าด้ไม่ยอมแพ้กันเลยทีเดียวลูกค้า
สวยๆค่ะ
สวยๆยั่วๆเรื่องสีมีค้ามานะลูกค้าจ๋าอุ้ยไนกี้อีกแล้ว
จ้ะ ถูกต้องค่ะ อาดิดาสอีกแล้
ป๊าด
วพี่นางค่ะ
F ได้ F ลูกค้ามีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียว
ถูกต้องค่ะ
จำนวนตัวนะเราประมาณการค่ะลูกค้าจ๋าหนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวจบไลฟ์เราขออนุญาตแจ้งอีกทีนะคะ
จ้ะ ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวเรานับให้อีกทีหนึ่งนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะอุ้ย Under
แต่คุ้มมาก
คุ้ม
ได้แบรนด์ล้วนด้วย ได้เกรด
ค่ะ
A ด้วยลูกค้าค่ะ
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เกรด A ของทางบริษัทบัคอาจจะมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง
ค่ะ
ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆลูกค้าจ๋า ซีเอฟ
แต่คุ้ม
เข้ามาได้เลยไนกี้ค่ะ
ค่ะ อาดิดาสค่ะ
ป๊า
อาจจะไม่ได้ให้ดูป้ายนะคะ
ด
ลูกค้าค่ะแต่เป็น
จ้า
Adidas
ใช่ค่ะ
Adidas เป็น Nike เป็นแบรนด์กีฬา
วิไนกี้ค่ะ ลูกค้าแบรนด์แบบว่าเน้นแบรนด์เป็นหลักเลยนะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแบรนด์แท้แบรนด์เทียมเราไม่ได้การันตีนะ จะได้กางเกงมาเยอะหรือจะได้เป็นเสื้อมาเยอะอันนี้เราก็ไม่ได้การันตี
ใช่
แต่เรารู้ว่าสวย เรารู้ว่าแบรนด์เยอะมาก
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าหยิบขึ้นมายังไม่ขาดเลยนะ แบรนด์แทบทุกตัวเลยนะคะวิแชมเปี้ยน
อ่า ว้า
อันนี้ไซส์ร้อยสี่สิบ
วแบรนด์อีกแล้ว อุ้ยอาดิดาสตัวนี้สวยจัง
วิสวย
อ่าถ้าเทียบกับกล้วย <laughs> ถ้าเทียบกับกล้วยก็จะไซส์ประมาณนี้น้องๆ
ค่ะ
น้องๆประถมอ่าพี่นางเกือบได้พี่นางเกือบได้นะคะ
เกือบได้ วิ เอ็ก เอฟแอล
น้องๆประถมมัธยมต้นก็อาจจะได้นะคะ
ค่ะ
เด็กโตหน่อยเอาง่ายๆ เด็กโตหน่อยนะคะ
อ่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋ากระสอบนี้อุ้ยสะอ่อนแห้งสวยมาก
คุ้มมากลูกค้า
อุ้ยอาดิดาส
ของหนูอันเดอ
ป๊า
ร์ป้า
ด
สวยๆเลยพี่นาง
สวยๆไม่ยอมแพ้กันเลยทีเดียวนะ
ทำไมสวยจังเลย
อุ้ยอาดิดาสลูกค้า
อุ้ยอันนี้อะไรอันเดอร์
เอาทำไมเยอะแท้อุ้ยแบรนด์
อุ้ยสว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 ยลูกค้าค่ะ
ลูกค้าไลน์นี้กระสอบนี้จะไม่พูดคำอื่นเลยนะ
จ้ะ
นอกจากว่าสวย
แบรนด์ สวย
แล้วก็ไนกี้
มีอยู่สองคำ
ค่ะ
แบรนด์กับสวยลูกค้าค่ะ
ค่ะ
อันนี้แชมเปี้ยน
อุ้ย
แชมเปี้ยนแชมเปี้ยนก็มีมานะคะ
ป้าดอุ้ย Under ลูกค้า
ที่สำคัญคือเขาแพ็คมาเรียบร้อยมาก
ใช่
ทับมาเรียบร้อยแพ็คมาเรียบร้อยเลยลูกค้าค่ะ
ลูกค้า ใช่ค่ะ อุ้ยสวยอุ้ยลายสวยมากไนกี้ตัวนี้ลายเหมือนทหาร
จ้ะ วิสวยพี่นาง
อุ้ยสวยนะ
สวยมาก
ป้าดลูกค้า ซี เอฟ ได้เลยนะลูกค้า
ค่ะ
ต้นทุนเราประมาณการ หกสิบ บาท ลูกค้าได้แบรนด์กีฬาแบบนี้
ใช่ค่ะ
ลูกค้าสามารถเอาไปทำราคาได้เลย แชมเปี้ยนค่ะลูกค้าจ๋าแชมเปี้ยนลูกค้าต้นทุน
ว้า ว
หกสิบ ลูกค้าเอาไป ร้อยเก้าสิบเก้าได้ไหม
โอ้โหได้เลยได้เลย
สองร้อยได้ไหม
ถูกต้องค่ะ
สามร้อย ได้ไหม
หรือจับเซตก็ได้
Under ได้เหมือนกัน
เซตสามเก้าเก้าสี่ร้อยห้าสิบ
ได้ ได้
ห้าร้อยห้าสิบ
ได
นะคะ
้
สี่เก้าเก้า
ได
นะคะ ลูกค้าค่ะ
้
ได้หลากหลายราคาเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าที่เราไม่เดินเอาแบรนด์ไปให้ดู
จ้ะ
เพราะว่าแบรนด์ทุกตัวลูกค้า
อ่าเนื้ออันเดอร์
ใช่
ที่ไปแอบดูในช็อปพี่นาง
ที่ไปแอบดูในช็อปยังไงคะ
หลักพัน
หลักพันจริงค่ะ
มือหนึ่งคือหลักพัน up
ค่ะ
มือตัวเดียวนะ ไม่ใช่เป็นชุดนะ
ค่ะ
ลูกค้าค่ะหนึ่งตัว
หนึ่งตัว
หนึ่งชิ้นเท่านั้นหนึ่งพัน up หนึ่งพันบาทขึ้นไปสองพันขึ้นไป่นะลูกค้าค่ะป้าแต่ต้นทุนในนี้เท่าไหร่นะคะพี่นาง
ค่ะ ใช ค่ะ หกสิบบาท
หกสิบบาทต่อตัวลูกค้าค่ะ
หกสิบบาทได้อาดิดาส
ได้ไนกี
หกสิบบาทได้แชมเปี้ยน
้ ได้พูม่า
Under
ป้า
เฮอเล่
หลากหลายโอ้
วิหลากหลายแบรนด์นะลูกค้าจ๋าหลากหลายแบรนด์ที่เจอ
ย ใช่ค่ะ
หลักๆก็จะเป็นแบรนด์กีฬานะคะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าสวยๆยั่วๆเป็นเนื้อผ้าวอร์ม
ใช่
กางเกงวอร์ม
ค่ะ
เสื้อวอร์มนะคะ ลูกค้าจ๋าเหมาะมากวิพูม่า
ไนกี้พี่นางอุ้ยเหมือนเหมือนเสื้อครอปผู้หญิงเลยอะ
วิสวย วิแต่สวยนะ
เหมือนเป็นเสื้อแฟชั่นแต่เป็นเป็นเด็กแบบเป็นเด็กโตเด็กโตนะคะลูกค้าขา
เป็นเด็กอ่าใช่ค่ะ วิอาดิดาสตัวนี้สวยมากลูกค้า
สวยเนาะ
สวยลูกค้า
สวยจริงพี่นาง
ใช่แล้ว
สวยจริงๆค่ะ
ป้าดกระสอบนี้ไม่แน่ใจว่า จะไปจังหวัดอะไร ไปภาคไหน
จ้ะ
จะไปเหนือจะไปใต
หรือจะตา
้
ย
หรือจะอีสานเอ๊ะตัวนี้คุ้นมากเลย
จ้ะ หรือจะกลางนะคะ
อ่ะได้หมดทุกจังหวัดนะคะ ลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆคุณภาพเกรด A แบบนี้ มีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวเท่านั้น ลูกค้าซี
ใช
เอฟ เข้ามาได้เลยนะคะ
่ อ่านี่ก็ Under อีกแล้วลูกค้าจ๋า
ป๊า ดอาดิดาส
แบรนด์ล้วนเอาง่ายๆเป็นกระสอบแบรนด์ล้วนนะคะลูกค้าค่ะไนกี้อีกแล้วนะคะอู้แบรนด์
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วลูกค้าจ๋าอุ้ยอันนี้อะไรนะคะ
ค่ะ
อันนี้แบรนด์นะคะ ลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆนะคะ
จ้า ป้า
อุ้ยชอบอ่ะ
ที่เรายังไม่ตัดก็มีนะพี่แดงค่ะ
ใช่ลูกค้าเนี่ยมาเป็นก้อน
เราอยากตัดได้ไหมอ่ะ
เราอยากตัด เราไปเป็นก้อนเลยได้ไหมอ่ะ
เราแกะดูดีกว่า เราอุ้ยแบทแมน
อุ้ยไนกี้
แบทแมนก็มา
ตาสวยอ่ะ
แบทแมนนะคะอุ้ยของ Under แบทแมนด้วยของ Under ด้วยนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋ากล้วยพี่จะไปแล้วนะคะ
อ่ะค่ะ ไปก็ได้ค่ะ
ไปดีกว่าค่ะกล้วยค่ะอุ้ยลูกค้าเหลือหนึ่งก้อนเหลือสองก้อนสามสี่ห้าหกอุ้ยหลายก้อนอยู่ลูกค้า
ไปก็ได้ค่ะ จ้ะ สามก้อนไหมคะ โอ้ ประมาณสามสี่ก้อนนะคะ
อ่ะ อันนี้นะคะเดี๋ยวเราประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าส่วนที่เหลือเดี๋ยวให้ลูกค้าไปลุ้นกันอีกทีนะคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสินค้าหมวดนี้นะคะลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อวอร์มกางเกงวอร์มเด็กนะคะเป็นงานรวมญี่ปุ่นล็อต ไอ ที ยู เอส เอล็อต
ค่ะ
ไอ ที นะคะ สี่สิบห้า โลราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะจำนวนตัวเราประมาณการคร่าวๆอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย
ค่ะ
ตัวตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะ หกสิบ บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถติดต่อได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี โทรเข้ามาสอบถาม จะเข้ามาที่บริษัทโดยตรงได้เลยค่ะมักจะเปิดทุกวันเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะฝากติดตามอีกสองช่องทางคือช่องทาง Youtube และ TikTok นะคะสำหรับหมวดนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ